แต่ว่ากิจกรรมทางพุทธศาสนาอีกอย่างหนึ่งที่พึงปฏิบัตินะคะก็คือเรื่องของการทำสมาธินั่นเองนะคะซึ่งพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะคะเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลได้เปิดหลักสูตรค่ะสอนสมาธินะคะโดยมุ่งหวังผลิตครูสมาธิที่เป็นฆราวาสเนื้อหาหลักสูตรก็เข้ากับยุคสมัยแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะติดตามรายงานจากคุณวนิดานาคีสังค่ะ
พุทธศาสนิกชนนับหมื่นคนทั่วประเทศเข้าเรียนหลักสูตรสมาธิขั้นสูงของสถาบันพลังจิตตานุภาพได้รับความเมตตาสอนโดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลอดีตข้าราชการท่านนี้บอกว่าได้ศึกษาสมาธิและปฏิบัติต่อเนื่องอย่างจริงจังมาสามปีเรียนรู้การสะสมพลังจิตเพื่อรักษาสุขภาพใจเช่นเดียวกับแอร์โฮสเตสที่บอกว่าการเรียนสมาธิทำให้มีพลังใจสำหรับดำเนินชีวิตและเกิดปัญญาในการแก้ปัญหามากขึ้น
หลังจากที่ปฏิบัติต่อเนื่องมารู้สึกว่าคือทุกอย่างในชีวิตเนี่ย ได้เวลาในการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าในการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยคือมันเหมือนกับมีสติมีอย่างที่ท่านบอกว่ามีความรับผิดชอบสูงขึ้นมันมีกำลังใจในการที่สามารถดำเนินชีวิตปฏิบัติงาน
ตัวเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่สงบมากขึ้น เรารู้จักปล่อยวางมากขึ้น นะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ ทำให้จิตใจเราเนี่ยมันมัน มันรู้สึกคิดดีอะไรดีมากกว่าเขา
หลวงพ่อวิริยังคิดค้นหลักสูตรตำราสมาธิเต็มรูปแบบที่เรียนจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนาธุระแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เรียนภาคทฤษฎีจากนั้นเรียนภาคปฏิบัติเดินจงกรมและนั่งสมาธิมุ่งผลิตครูสมาธิที่เป็นฆราวาสเน้นหลักสูตรเข้ากับยุคสมัยย่นระยะเวลาและเข้าใจง่าย
แต่ก่อนทำสมาธิถ้าคนต้องการ อยากจะเป็นครูสอนสมาธินี่ ต้องใช้เวลาถึงยี่สิบปีกว่า แต่เวลานี้หลวงพ่อมีวิธีการ ไปในทางที่ลัด ก็ทำ เพียงหก หกเดือนเท่านั้น ก็สามารถเป็นครูสมาธิได้
หลวงพ่อวิริยังได้เน้นแนวทางที่ถูกต้องพอเหมาะพอดีมุ่งหวังรักษาแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาศีลสมาธิและปัญญาอันเป็นการดำรงไว้ซึ่งศาสนาสืบไป